น้ำท่วมภาคอีสานในหลายจังหวัดยังคงมีน้ำท่วมสูงนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่การเกษตรตอนนี้เสียหายกว่า
ค่ะ
สามหมื่น ไร่แล้วครับ เริ่มที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยแหละฮะมวลน้ำในลำน้ำยังที่ไหลมาจากเทือกเขาภูพานไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนราษฎรในอำเภอเมวดีอำเภอโพนทองอำเภอเสลภูมิโดยมีหลายตำบลยังจมอยู่ใต้น้ำประกอบกับการที่มวลน้ำจากเขื่อนลำปาวที่ปล่อยออกมาวันละหลายล้านลูกบาศก์เมตรไหลลงสู่แม่น้ำชีมีระดับสูงขึ้นจึงทำให้ราษฎรที่อยู่ท้ายน้ำในตำบลนางงามอำเภอเสลภูมิรับผลกระทบจากมวลน้ำที่ไหลมาสะสมกันมีพื้นที่ทางการเกษตรกว่า สามหมื่น ไร่ถูกแทนที่ไปด้วยน้ำจำนวนมหาศาลนะครับแล้วก็ไหลเข้าท่วมเต็มทุกพื้นที่ส่วนบริเวณพื้นผิวถนนน้ำก็ไหลเชี่ยวทำให้บางจุดถนนพังเสียหายรถเล็กไม่สามารถสัญจรข้ามไปได้ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีหลังแม่น้ำมูลล้นตลิ่งไหลท่วมชุมชนสองฝั่งแม่น้ำมูลในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเทศบาลเมืองวารินชำราบเป็นวงกว้างชาวชุมชนที่อาศัยอยู่ติดกับบริเวณริมแม่น้ำมูลแล้วหกชุมชนได้แก่ ท่าบงมังนะครับเกตแก้วดีงามหาดสวนสุขลับแลดอนงิ้วแม่น้ำมูลไหลทะลักเป็นช่วงๆซึ่งมีประชาชนได้รับผลกระทบจากน้ำมูลไหลเข้าท่วมในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสอง หลังคาเรือนประชากรที่ได้รับผลกระทบและอพยพแล้วจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คนล่าสุดเทศบาลเทศบาลเมืองวารินชำราบตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับ
ค่ะส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะน้ำท่วมที่อำเภอประทายอำเภอโนนแดงและอำเภอเมืองยางรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตำบล สองร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านค่ะแล้วก็ยังมีน้ำท่วมขังถนนทางเชื่อมหมู่บ้านบ้านเรือนในที่ลุ่มทุ่งเลี้ยงสัตว์รวมถึงพื้นที่การเกษตรนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ส่งผลกระทบบริเวณกว้างค่ะโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรเสียหายมากกว่า หนึ่งแสน ไร่แล้ว ขณะที่ชาวบ้านตำบลตลาดไทรอำเภอประทายนะคะชื่อคุณยายสุขนะคะอายุ
สามสิบแปดตัวเลยนี่
เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะคะตอนนี้เดือดร้อนหนักเลยค่ะเพราะว่าคุณยายต้องไล่ต้อนฝูงวัว สามสิบ ตัวออกหากินหญ้าบริเวณที่โล่งในหมู่บ้านหลังจากทุ่งหญ้ากว้างขวางที่เคยเป็นที่เลี้ยงวัวเนี่ยตอนนี้ถูกน้ำท่วมนานกว่าสัปดาห์แล้วนะคะตอนนี้น้ำลดลงแล้วค่ะแต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังลึกกว่า สามสิบถึงสี่ เซนติ สามสิบ สี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายในช่วงสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นี้ค่ะ ขณะที่กาฬสินธุ์นะคะกาฬสินธุ์ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่ตอนนี้มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมประมาณ ห้า อำเภอประชาชนรับผลกระทบจากมวลน้ำจำนวนมากที่ไหลเอ่อท่วมบ้านเรือนของประชาชน
วันนี้นิดหนึ่ง ที่สินตรงนี้ครับ
พื้นที่การเกษตรก็ลำบากเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังมีสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยขณะนี้น้ำมวลน้ำที่ไหลเข้ามายังเขื่อนลำปาวเนี่ยเริ่มลดปริมาณลงแล้วค่ะ
ที่สี่ คิดว่าปีนี้
นายสมศักดิ์นาชัยเริ่มนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านโนนศิลาเลินนี่กล่าวว่าน้ำท่วมปีนี้เนี่ยคาดว่าจะหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกนะครับระดับน้ำท่วมขังบางแห่งสูงถึง สอง เมตร โดยเฉพาะถนนทางเข้าหมู่บ้านไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ก็ต้องใช้เรือเข้ามายังหมู่บ้านแทนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ตอนนี้นาข้าวจมน้ำไปแล้ว ห้าร้อย ไร่ชาวบ้าน เจ็ดสิบหก ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนซึ่งในวันนี้นะครับพลเอกชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและมาตรการรับมือฝนระลอกใหม่ที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานซึ่งปัจจุบันนะครับมีจังหวัดที่ยังประสบอุทกภัยทั้งหมด สิบห้า จังหวัดก็คือพะเยา
อืม
สกลนครอุดรธานีชัยภูมิกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นมหาสารคามอุบลราชธานียโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญนครพนมนครราชสีมาหนองคายและก็ที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ
ภาคกลางด้วยนะคะ
ใช่